ฟึบนี่ไงยิงเนื้อเน่าเดียวทีเดียวตายเลยเพื่อนๆมันต้องคลิกขวานี่อย่างเดียวมันระเบิดเลยเอาละครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับจะมีตั้งแต่ดาบหนึ่งบาทนะครับผมไปจนถึงดาบหนึ่งล้านบาทเลยซึ่งบอกเลยครับว่าแต่ละดาบเนี่ยมีเอฟเฟกต์เจ๋งๆมากมายซึ่งอย่างแรกเลยนะครับผมขอทำการตัดไม้ก่อนเลยครับผมจัดมาครับโอเคครับเพื่อนๆเราตัดไม้เสร็จแล้วอุ้ยเดี๋ยวก่อน creeper มาจากไหนเนี่ยโอเคครับพวกอุปกรณ์พื้นฐานก่อนเลยนะครับขอเป็นขวานแล้วก็เอ่อที่ขุดนะครับผมได้มาแล้วทีนี้ครับเพื่อนๆการที่เราจะทำดาบขั้นแรกได้เลยนะครับเราต้องมีเนื้อเน่าก่อนนะครับผมโอเคเราต้องไปหาซอมบี้ครับอย่างแรกเราต้องเข้าเมืองเพื่อที่จะไปหาซอมบี้ครับเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มืดนั่นเองแต่เดี๋ยวตัวนี้จะระเบิดโอเครอดตายครับผมอุ้ยนี่ไงเพื่อนๆเราเจอซอมบี้แล้วนะครับก่อนที่เราจะลงไปฆ่าซอมบี้พวกนั้นนะครับผมขออัปเกรดอุปกรณ์ก่อนแล้วกันมาเลยครับผมขอเป็นที่ขุดหินครับฟึบทีนี้แร่ iron เยอะมากเลยนะครับจัดไปเพื่อความปลอดภัยของชีวิตเรานะครับผมโอเคครับน่าจะหมดแล้วได้มาทั้งหมดสิบหกอันเลยโอเคครับผมทีนี้ผมก็จะทำเตาเผาครับเดี๋ยวเราเผา iron ของเราเลยจัดไปฟึบยัดเข้าไปในเตาเผาฟึบโอ้โหบอกเลยว่าเพียบครับทีนี้เราก็รอมันเผาเสร็จจนหมดครับในระหว่างที่เรารอมี skeleton มาแล้วนะครับโอเคแต่ว่าเหมือนไม้จะหมดแล้วเอาไม้ออกเอาถ่านใส่เข้าไปแทนโอเคครับเพื่อนๆเราก็ต้องใช้ skeleton อยู่พอดีเลยฟึบฟึบโอ้โห ได้กระดูกมาแล้วเราต้องใช้กระดูกอันนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆและ iron เราเผาเสร็จแล้วนะครับจัดมาฟึบทีนี้เป็นขวานครับก็ที่ขุดอันนี้จำเป็นมากส่วน iron ที่เหลือเนี่ยมาทำเป็นเกราะดีกว่านะครับผมแล้วเราเหลือไม้อันนึงพอดีเลยนะครับอย่างนี้เราก็ทำเป็นโล่ได้นะครับผมเราทำเป็นหมวกต่อเลยแล้วก็รองเท้าครับหาซอมบี้กันดีกว่าอุ้ยมีอาซิโรโต้ด้วยเราต้องกระโดดลงน้ำครับผมไป ฟึบอุ้ยนี่ไงตรงนี้มีสามตัวเลยตายหนึ่งตายสองตายสามครับเรียบร้อยได้เนื้อเน่ามาแล้วนะครับผมเราก็เอาเนื้อเน่ามา craft เป็นดาบได้แล้วนะครับเพื่อนๆโต๊ะ craft ว่างฟึบเพียงแค่เราเอา stick ไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เอาเนื้อเน่าวางไว้นี่เหมือนดาบเลยนะครับได้แล้วครับดาบหนึ่งบาทดาบเนื้อเน่าจัดไปครับผมดาบหนึ่งบาทฟึบคลิกมาว้าวอุ้ยมันยิงเนื้อเน่าได้ด้วยดาบนี้ครับจัดไปฟึบนี่ไงยิงเนื้อเน่าเดียวทีเดียวตายเลยเพื่อนๆขอลองอีกทีสิแต่มันยิงช้ามากเลยนะครับแต่น่าจะแรงอยู่นี่ครับมีซอมบี้ข้างบนอยู่ลองดาบเนื้อเน่าไปฟึบเออเดี๋ยวมันจะไกลได้ขนาดไหนครับเนี่ยเดี๋ยวผมลองกับแมงมุมตรงนู้นดูนะไปปล่อยไม่ได้นะครับเพื่อนๆรู้สึกจะไกลเกินไปแต่ตรงนี้น่าจะได้ครับตรงนี้ก็ปล่อยไม่ได้ครับเพื่อนๆสงสัยผมว่าต้องมีเนื้อเน่าอยู่ในตัวแน่เลยเนื้อเน่าเราหมดแล้วนะครับขอเติมกระสุนหน่อยจัดไปได้กระสุนมาแล้วพอเรามีกระสุนอยู่ในตัวแล้วเราก็สามารถปล่อยได้ไกลขนาดไหนลองทดสอบกันดูครับไปชึบอย่างไกลครับเพื่อนๆดูดิเรียบร้อยโอ้โห ไกลมากซึ่งดาบต่อไปนะครับเพื่อนๆเราก็สามารถ craft ได้แล้วเช่นกันโอเคเราเอาโต๊ะ craft มาวางครับแล้วเราก็เพียงแค่เอากระดูกจาก skeleton นะครับผมวางไว้ตรงดิ่งแบบนี้เรียบร้อยครับผมได้มาแล้วดาบหนึ่งร้อยบาทซึ่งดาบนี้นะครับมันเขียนว่าสามารถยิงกระดูกได้และทำให้แช่แข็งด้วยนะครับผมเดี๋ยวทดสอบกับไอ้ creeper ตัวนี้ดูเลยจัดไปครับผมยิงฟึบเอ้าเดี๋ยวมันติดน้ำแข็งเดี๋ยวเราขอทดสอบกับซอมบี้ได้เลยแล้วกันนะครับทดสอบครับฟับโอ้อุ้ยแต่ซอมบี้ที่โดนไปแล้วมันเดินไม่ได้เลยนะครับเนี่ยนี่ไงมันแข็งไปแล้วเนี่ยอย่างซอมบี้ตัวนี้ครับไปฟึบนี่ครับซอมบี้ติดอยู่ในน้ำแข็งแล้วเรียบร้อยอย่างเจ๋งเลยนะครับเพื่อนๆไปอย่างนั้นเราก็ขังมันไว้ตลอดชีวิตไปครับขังไปติดอยู่ในน้ำแข็งซะตายไป โดนแข็งตายเรียบร้อยเอาละครับผมดาบต่อไปดาบห้าร้อยบาทซึ่งเพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมผมถึงมาอยู่ที่พีระมิดทะเลทรายเพราะว่าเราต้องใช้ ที เอ็น ที นั่นเองนะครับผมไปทีนี้เราก็ต่อน้ำลงไปเลยครับฟืบโอเคเราลงมาตรงนี้ครับก็เดี๋ยวจะขุดที่เหยียบออกก่อนโอเคเรียบร้อยครับผมทีนี้ก็ขุดดิ่งลงไปเจอแล้ว ที เอ็น ที เก็บไม้หมดครับผมฟึบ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 เรียบร้อยโอเคครับผมซึ่งวิธีการ craft ดาบห้าร้อยบาทนะครับเพื่อนๆเราเอากระดูกมาครับแล้วก็เอา ที เอ็น ที ที่เราเก็บได้มาใส่ได้มาแล้วจัดมาครับผมนี่คือดาบห้าร้อยบาทซึ่งมันเขียนว่ามันสามารถยิง ที เอ็น ที ได้โอ้โหยังเจ๋งเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดาบสีแดงเลยนะครับเพื่อนๆอย่างเท่โอเคเรามาทดสอบความสามารถดาบนี้กันนะครับผมไปยิง ที เอ็น ที โอ้โห ซึ่งมันยิงได้ไกลมากๆเลยนะครับเพื่อนๆดูดิพอเรายิงไปปุ๊บเนี่ยครับโอ้ไปได้ไกลสุดๆเดี๋ยวมันจะรัวได้สักขนาดไหนครับโอเคลองคลิกรัวๆด้วยนะเนี่ยผมรัวได้แบบเยอะมากก็คลิกแบบรัวจัดๆนะครับโอเคยังรัวปั๊บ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 ทีนี้เราก็มีดาบหนึ่งบาทดาบร้อยบาทแล้วก็ดาบห้าร้อยแล้วนะครับต่อไปก็คือดาบ หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งมันต้องใช้ emerald นะครับเดี๋ยวผมจะไปหา emerald แถวหมู่บ้าน villager นะครับผมโอเคครับผมนั่นไงเราเจอหมู่บ้านซะแล้วโอเคนี่ไงเจอแล้วสวัสดีครับลุงขอดูหน่อยครับว่าลุงแลกอะไรได้บ้างฟึบเฮ้ยมันเป็น stick สามสิบสองอันแลก emerald ครับโอเคได้อยู่นะปิดประตูขังลุงไว้เลยต้องทำเยอะๆเลยเพราะเราต้องใช้โอเคมีหกสิบสี่อันพอดีเลยครับจัดมาครับผมวางไปฟึบเรียบร้อยแลก emerald มาสองอันแล้วโอเคพอเราได้ emerald มาสองอันแล้วนะครับเพื่อนๆครับลุงก็คงไม่จำเป็นแล้วไป จัด ที เอ็น ที ไประเบิดอุ้ยลุงรอดตายด้วยนะครับโอเคเอาเหล็กมาวางครับแล้วก็เอา emerald มาใส่แบบนี้ครับปึ๊บเรียบร้อยได้มาแล้วนี่คือดาบ หนึ่งพัน บาทครับมันสามารถเปลี่ยนสิ่งมีชีวิตเป็นสมบัติได้ด้วยเหรอเนี่ยจริงเหรออุ้ยมีน้องไก่พอดีเลยครับเหมือนมันอยากให้เราทดลองพอดีนี่ไงพอตีแล้วมันกลายเป็นมีสมบัติโผล่มาด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะลองเปิดดูโอ้โหของอย่างดีหูมีทงมีแร่แอปเปิลทองเต็มไปหมดเลยแล้วถ้าเกิดเราตีตัวอื่นล่ะอย่างเช่นสมมุติเราตีชาวบ้านตัวนี้นะครับผมไปชาวบ้านจะกลายเป็นของอย่างอื่นหรือเปล่าครับผมโอเคมันไปเกิดในนี้เฉยเลยไปครับอ๋อเป็นเหมือนเดิมหมดเลยนะครับอย่างนี้เราก็มีของเท่ๆสบายเลยเราฟาร์มไก่นะครับง่ายสุดโอเคเพราะว่าไก่เลือดน้อยมากในเมื่อเราก็ฟาร์มมาสักขนาดนี้แล้วอัปเกรดก่อนเลยครับมา diamond pickaxe ครับแล้วก็เป็นชุดเกราะ diamond จัดมาเลยแล้วก็กางเกงนะครับเรายังไม่มีครับต่อไปนะครับผมจะเป็นดาบ ห้าพัน บาทแต่ดูเหมือนว่าเราจะต้องไปนรกซะแล้วเพราะมันต้องใช้แท่ง blaze นะครับโอเคครับเพื่อนๆเรามาโผล่ที่นรกแล้วนะครับทีนี้เราต้องการ Enderman กับ Blaze ครับผมนี่ไงพูดถึงก็เจอเลยนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเผลอไปมองหน้ามันมันเข้ามาแล้วจัดมาจัดมา จัดมาเรียบร้อยได้มาแล้วอันหนึงนะครับเพื่อนๆโอเคครับเราต้องการลูกกระต่าย Enderman อีกอันหนึ่งนะครับนี่ไงเราเจอแล้วมาเลยมาเลยจัดมาก็มาดิครับเรียบร้อยตอนนี้ได้ลูกกระตามมาสองอันแล้วนะครับทีนี้เราก็แค่ตามหา Nether Fortress นะครับผมเพราะว่าเราต้องการ Blaze นั่นเองนะครับไปตามหา Fortress กันดีกว่าเนี่ยผมเจอ Fortress แล้วนั่นไงครับเจอ Blaze พอดีฟาดฟาดฟาด ที เอ็น ที ระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มเรียบร้ ยนี่ไงแท่ง blaze เก็บมาฟึบเรียบร้อยครับผมได้แท่ง blaze มาแล้วทีนี้เราก็ได้ทุกอย่างตามที่ต้องการแล้วนะครับมาลอง craft กันดีกว่าจัดไปครับเอา blaze rod ใส่ไว้แล้วก็แล้วก็ลูกกระต่าย Ender นะครับผมแบบนี้ครับเรียบร้อยจัดมาฟึบนี่คือดาบ ห้าพัน บาทครับผมซึ่งคลิกขวาเพื่อปล่อยลูกกระต่าย Ender นะครับและมันยังเขียนอีกว่ายังสามารถหลอกลวง Piglin ได้ด้วยขอลองอย่างแรกก่อนนั่นก็คือการปล่อยลูกกระต่าย Ender ครับไป โอ้เราสามารถ warp ได้ครับเพื่อนๆฟึบนี่ผมตามหา Piglin ครับ Piglin ไม่ทำร้ายเราด้วยนะแต่อันนี้มันเป็น Piglin เด็กนะสิให้ทองดูครับผมให้อะไรเรามาหรือเปล่า <laughs> ไปซะแล้วเฮ้ยวิ่งหนีไปเลยลองกับ Piglin ตัวนี้ดูครับผมเป็นเป็นผู้ใหญ่ครับโอเคเอาทองไปเอาทองไปนี่ไงเฮ้ยพอให้เรา Piglin มันลอยขึ้นไปได้ครับผมโอ้มันต้องคลิกขวานี่อย่างเดียวมันระเบิดเลยโอ้เราใช้เป็นแล้วครับเดี๋ยวขอรออีกสักตัวดีกว่าเราคลิกขวาไปทีนี้ Piglin ก็จะลอยขึ้นไปด้านบนแล้วก็ระเบิดตูมแล้วก็จะได้ลูกกระต่าย Ender มานะครับผมโอเค เอาเลยครับผมสำหรับดาบต่อไปนะครับเพื่อนๆเป็นดาบ หมื่น บาทครับมาครับผมเราเอาบล็อกโบราณวางไว้นะครับแล้วก็เอา blaze rod วางไว้ด้านล่างเรียบร้อยครับผมมาแล้วดาบ หมื่น บาทอู้ดาบอย่างเท่เลยครับเพื่อนๆซึ่งดาบนี้นะครับมันบอกว่ามันตีแรงมากๆตีแรงถึงขนาดไหนเนี่ยนี่ไงเจอวัวแล้วนะครับผมไปฟึบทีเดียวตายโอเคแต่ว่าทดสอบกับวัวไม่ได้ครับเราต้องไปทดสอบกับสัตว์เลือดเยอะจริงๆอย่างเช่น iron golem เอาละครับผมเราเจอ iron golem แล้วนะครับขอทดสอบหน่อยไปอู้ทีเดียวไม่ตายนะครับเพื่อนๆสองทีสามทีโอ้เดี๋ยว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 โอ้โหกินแอปเปิลทองก่อนเจ็ดทีแปดทีโอ้โหใช้ถึงแปดทีเลยนะครับแต่ก็ถือว่าแรงกว่าดาบ diamond เยอะมากเลยนะทีนี้ผมดาบต่อไปเนี่ยเราต้องใช้ไข่ Ender Dragon นะครับเพื่อนๆในการ craft ซึ่งดาบต่อไปเนี่ยจะเป็นดาบที่เทพที่สุดนะครับราคา หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวโอเคครับผมสงสัยเราต้องตามหา Stronghold ซะแล้วโอเคครับผมตอนนี้เราถึง Stronghold เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามายุ่งกับเราโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวครับจัดไปครับผมโอเคครับตอนนี้มาถึงที่ The End เป็นที่เรียบร้อยแล้วไปยิงทีทีลายโอ้ทำลายได้นะครับเพื่อนๆโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ลงมาแล้วอันนี้ลงมาแล้ว ที เอ็น ที ไปกินอุ้ยปล่อย ที เอ็น ที ได้รัวเลยนะครับเพื่อนๆทำลายหมดทำลายหมดทำลายหมดโอเคอีกหนึ่งครับตรงนี้อีกหนึ่งทำลายหลังจากที่เราทำลายหมดแล้วนะครับจัดการมังกรเลยดีกว่าใช้ดาบอะไรดีเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันบินลงมาแล้วอย่างนี้เราต้องใช้ดาบ หมื่น บาทครับเพื่อนๆไปครับผมดาบ หมื่น บาทฟาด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 หูตีแรงจัดเพื่อนๆโอ้ยโดนดีดโอ้ได้ครึ่งหลอดแล้วนะครับลงมาแค่ทีเดียว Ender Dragon บินลงมาอีกแล้วเอาใช้ดาบ ที เอ็น ที ในการยิงครับผมบินลงมาอีกแล้วนี่แรงกว่าครับเพื่อนๆจัดไป ที เอ็น ที รัวๆ Enderman หาเรื่องเราเดี๋ยวจะเอาดาบอะไรดีเอาเป็นดาบหมื่นหนึ่งแล้วกันนะครับผม โอ้ยเพื่อนๆครับดาบหมื่นหนึ่งมันมีอีกเอฟเฟกต์หนึ่งนี่ไงโอ้มันคือการคลิกแล้วก็มีสายฟ้าโผล่มานะครับแล้วก็มีตัวอะไรโผล่มาไม่รู้เนี่ยดูครับโอ้ ยังเจ๋งบินลงมาแล้วบินลงมาแล้วบินลงมาแล้วรัวๆครับเพื่อนๆโอเค รอบหน้าน่าจะตายแล้วนะครับ บินลงมาแล้วบินลงมาแล้วบินลงมาแล้วยิงรอไว้เลยจัดไปครับระเบิดเรียบร้อ ย Ender Dragon ตายแล้วนะครับทีนี้เรารอไข่ Ender Dragon ครับผมนี่ไงมีไข่ Ender Dragon แล้วมีไข่ Ender Dragon แล้วทีนี้ครับเพื่อนๆเราก็ตีไข่ให้มัน teleport มาครับฟึบได้ไข่มาแล้วนะครับทีนี้เราก็เนี่ยผมได้ slab มาแล้วขุดบล็อกด้านล่างครับผมเอานี่วางไว้ครับแล้วเราจะขุดไข่ Ender Dragon ลงมาครับปึ๊บได้แล้วไข่ Ender Dragon เรียบร้อยทีนี้ครับผมเราจะกลับไปโลกจริงกันแล้วลอง craft ดาบนี้ดูนะครับเอาละครับผมมาลอง craft กันเลยครับเราเอา blaze rod วางไว้ตรงนี้ครับผมเอาไข่ Ender Dragon วางไว้ตรงกลางครับแล้วก็กระดูกไว้แบบนี้เรียบร้อยได้มาแล้วดาบหนึ่งแสนวู้อย่างเท่เลยครับเพื่อนๆนี่มันอะไรเนี่ยดาบสี่แฉกมันเขียนว่าให้ลองคลิกขวาจะได้รู้ว่ามันคืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวครับโอเคครับเราต้องลองคลิกขวาครับผมสาม สอง หนึ่งไป เอ้ยมันคือการเสกอะไรมาเนี่ยมีหัวมังกรโผล่มาโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆทำไมเราวิ่งเร็วจัดหัวใจเพิ่มขึ้นอย่างสิบเท่าเลยนะนี่แค่คลิกทีเดียวนะเพื่อนๆโอ้โหคลิกทีเดียวพังทั้งภูเขาเลยครับว่าแล้วทำไมมันถึงบอกว่าคอมจะแหลกขอลองอีกสักทีตรงเอ่อตรงนี้ครับไปปล่อยหัวมังกรทำลายตูมโอ้โหไฟไหม้ทั้งป่า โอ้ยังเจ๋งเลยเพื่อนๆถ้ามีดาบนี้นะรับรองฆ่า Ender Dragon ได้ภายในพริบตาเดียวโอ้หัวใจเราเยอะจัดเลือดแทบไม่ลดโอเคก็เพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับไป